สาวก NASA ห้ามพลาด หรือใครที่กำลังมองหาเสื้อยืดใส่สบายรับหน้าร้อนต้องจัดเลย ขอแนะนำเสื้อยืดแขนสั้นผ้าฝ้ายคอตตอนลาย NASA รุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับฤดูร้อน ดีไซน์เท่ใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีสุดๆ รายละเอียดสินค้า ลาย NASA สุดเท่ อัปเดตสไตล์ของคุณให้ล้ำสมัย ด้วยลาย NASA สุดฮิตแห่งปี ผ้าฝ้ายคอตตอน 100% สัมผัสนุ่มสบาย ระบายอากาศได้ดีเยี่ยม ใส่แล้วไม่ร้อน ไม่อับชื้น สีไม่ตก ไม่เป็นขุย คุณภาพเยี่ยม ซักกี่ครั้งสีก็ยังสดใส ไม่ต้องกังวลเรื่องขุย ทรงหลวม ใส่สบาย ดีไซน์หลวมๆ ใส่แล้วคล่องตัว ไม่รัด ไม่อึดอัด เหมาะกับอากาศร้อน เย็บดี ตัดเนี้ยบ งานตัดเย็บคุณภาพ ใส่ใจทุกรายละเอียด ตรวจสอบก่อนส่ง ร้านเช็คสินค้าก่อนส่งถึงมือคุณ มั่นใจได้ว่าได้สินค้าที่สมบูรณ์แบบ ราคาดีที่สุด ส่งตรงจากโรงงานขายในคลังสินค้า ราคาจึงถูกและคุ้มค่าที่สุด มีไซส์ให้เลือกเยอะ ตั้งแต่ S ถึง 4XL พร้อมคำแนะนำขนาดตามน้ำหนักและส่วนสูง เลือกไซส์ที่ใช่ใส่พอดี เปลี่ยนคืนง่าย ไม่พอใจสินค้าหรือใส่ไม่พอดี เปลี่ยนไซส์หรือสีได้ภายใน 7 วัน ตามเงื่อนไข ส่งไวทั่วไทย เก็บเงินปลายทาง สั่งก่อน 14 นาฬิกา ส่งในวันเดียวกัน มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ คู่มือเลือกไซส์ แนะนำใส่แบบหลวม ดูรายละเอียดในข้อมูลสินค้า อย่ารอช้า คว้าเสื้อยืด NASA สุดเท่ใส่สบาย รับซัมเมอร์ก่อนใคร คุณภาพดี ราคาโดนใจ ใส่แล้วเท่สุดๆ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ